หิมะบุก Denmark ต้องเดินไปทำงาน โซ่จักรยานมันหลุด ไม่มีเวลาซ่อม จะปั่นออกจากบ้านโซ่จักรยานหลุดซะงั้น เลยต้องเดินไปทำงาน ท่ามกลางหิมะ หิมะถล่ม Denmark 2 วันแล้ว เดี๋ยวเดินไปทำงาน ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกคน เดี๋ยวเอาหิมะให้ดูแบบว่ามันสูงมากอ่ะ มันประมาณ 1 เมตรกว่าได้มั้ง ทุกคนดูนี่ ดูดิ มันสูงแบบว่า คิดเป็นเซนติเมตรมัน 70-80 เซนได้เลยนะ ดูดิ รถปกคลุมไปด้วยหิมะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 นะทุกคน แอนกำลังเดินไปทำงานนะคะ โชคดีทำงานใกล้บ้าน ดูดิ เป็นรอยเท้าอ่ะ มันลึกขนาดไหนอ่ะ มันตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ดูหน้าบ้านเขาดิ แฟนก็เกือบจะขับรถไปทำงานไม่ได้ เพราะว่าหิมะมันถม ดูดิ ทางเทศบาลเขายังไม่มากวาดหิมะออกจากทางถนนให้ ต้องเดินดีๆเลยอ่ะ เนี่ยเดินเดินอยู่ก็จะล้มเนี่ย มันลื่น กล้องสั่นหน่อยนะทุกคน ตอนนี้หิมะกำลังหยุดพักนะคะ เดี๋ยวสักพักก็คงจะตกลงมาอีก เมื่อเช้าจะไปส่งลูกไปโรงเรียน ครูผอ.โรงเรียนเขาส่งข้อความมาบอกในเว็บของโรงเรียนนะคะว่าเขาปิดการเรียนการสอนวันนี้เนื่องจากหิมะตกหนักมาก มันเป็นปัญหาในการเดินทางการจราจรแล้วก็พนักงานคุณครูอะไรเงี้ยเขาคงจะมาสาย เขาก็เลยตกลงกันว่าให้ปิดการเรียนการสอนวันนี้นะคะ ลูกสาวก็ได้หยุดเรียนแต่ว่าเด็ก2 คนยังต้องไปส่งที่เนอร์เซอรี่นะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่หยุดงานไม่ได้ ดีที่เขายังไม่ประกาศ ดูดิทุกคนอีกประมาณ10 นาทีแอนถึงจะถึงที่ทำงานอะต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวมันล้ม เพราะว่ามันมีทางเท้าทางจักรยานแล้วก็ทางรถธรรมดาต้องเดินระวังระวัง เดินฝ่าพายุหิมะไปทำงาน คาดว่าหลายๆคน ที่เขาทำงาน ในเมืองหรือว่าทำงานทางไกลๆที่ต้องใช้รถใช้ลาทางที่ทำงานเขาน่าจะให้หยุดค่ะเพราะว่ามีข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าบางคนเขาก็หยุดงานแหละ บางคนเขาสามารถทำงานที่บ้านได้เขาก็ทำ ดูทุกคนเต็มไปหมดเลย รถคันนี้ถอยอย่าถอยมาชนกันนะ รถขับไปทำงานยังปกคลุมไปด้วยหิมะอยู่เลย ตรงก่อสร้างตึกตรงนี้เขาก็หยุดตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะทุกคน คือเขาไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันหิมะตก เนี่ยหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ขยะ <laughs> สีขาวใช่ไหม เป็นตุ๊กตาหิมะ เดี๋ยวแฟนกลับมาตอนเย็นค่อยให้แฟนช่วย เอาโซ่ เข้าไปในล้อ จักรยาน ขับเร็วมากเลยรถคันนี้ แหมตอนช่วงคริสต์มาสไม่ตก แล้วมาตกหลังคริสต์มาส ลมแรงมากเลยนะคะทุกคน ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป รถมา เกรงใจกันซะแล้วไม่รู้ใครจะลงจะเลี้ยว ดูดิทุกคนแอนเดินมามันเป็นรอยเท้าแบบบุ๋มลึกลงไปเลยนะทุกคน คิดว่ามันหนาขนาดไหนอะ แอนจะเดินไปที่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ต้องรีบข้ามถนนก่อน พอหิมะตกมันดูสวยมากเลยนะทุกคน เป็นลานสวยเป็นเมืองเอลซ่าหิมะไปเลยอะ ดีเขามากวาดทางตรงนี้ให้ โอ้เย็นมากทุกคน นี่ถ้าปั่นจักรยานถึงแล้ว <laughs> จักรยานโซ่หลุด <laughs> มันสวยมากเลยนะคะทุกคน ถ้ามีแสงสว่างจะสวยกว่านี้ ฝั่งนี้คือสวยแบบสุดๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเนินอ่ะ เด็กๆ เอากระดาน ลื่นหิมะมาลื่น สนุกเลยแหละวันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในอุโมงค์ ก็เดินฟังเพลงชิลๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สวย สวยมากทุกคน สวย ข้างๆจะเป็นสุสานนะคะ ขาวโพลนไปด้วยหิมะ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน ขอโทษนะคะ <laughs> พอดีมันเย็น <laughs> มันก็จะมีอาการน้ำมูกไหล ตึกข้างหน้าก็ใช่แล้วค่ะ ที่ทำงาน ถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัย ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอทุกคนโชคดีและปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ใครที่อยู่เมืองหนาวก็ขับรถระมัดระวังนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ไปทำงานแล้ว นี่ที่ทำงาน